สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะมานำเสนอสถานที่สักการะองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ในประเทศไทย องค์พระพิฆเนศหรือพระคเนศเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยนับถือบูชากันเป็นอย่างมาก เพราะท่านเป็นดั่งตัวแทนของความดีในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะทั้งปัญญา ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ความแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดี และความเป็นใหญ่เหนือความขัดแย้ง และด้วยรูปลักษณ์ที่ดูเปี่ยมด้วยเมตตา จึงทำให้ชาวไทยรู้สึกผูกพันและเข้าถึงท่านได้ไม่ยาก และในคลิปนี้มูมู Channel จะนำเสนอสถานที่ไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ในประเทศไทยกันค่ะ สถานที่แรกที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ นั่นก็คือเทวาลัยคเนศ พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม เทวาลัยแห่งนี้มีความพิเศษมาก เพราะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นองค์ประธานแห่งพระราชวังสนามจันทร์ โดยสามารถเห็นพระปฐมเจดีย์อยู่ด้านหลังด้วย เทวาลัยคเนศหรือศาลพระพิฆเนศวรในพระราชวังสนามจันทร์ เป็นเนื้อสำริดองค์สีดำ ประทับในท่านั่งสมาธิราบ มีสองพระกร ทรงบ่วงบาท สวมเทริศหรือชฎาทรงเตี้ย ตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของพระราชวัง เป็นที่ประดิษฐานพระพิฆเนศ เจ้าแห่งศิลปวิทยาการ การประพันธ์ เพื่อบวงสรวงและความเป็นสิริมงคลแห่งพระราชวังสนามจันทร์ ปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังแห่งนี้ มีความพิเศษคือเราจะสามารถมองเทวาลัย พระปฐมเจดีย์ และพระที่นั่งพิมานปฐมในเส้นตรงเดียวกัน ถ้ามองลอดฐานพระพิฆเนศจะเห็นพระปฐมเจดีย์หรือพระที่นั่งได้อย่างงดงาม สถานที่ที่สอง นั่นก็คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดแขกสีลม ความเป็นมาของวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขก เป็นศาสนสถานที่สร้างจากความศรัทธาของชาวอินเดีย จากรัฐทมิฬนาฑูทางตอนใต้ของอินเดีย ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ย่านสีลม และร่วมใจกันสร้างเทวาลัยนี้ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ภายใต้พระบรมราชานุญาตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สำหรับเป็นสถานที่สักการะบูชาองค์พระศรีมหาอุมาเทวี วัดพระศรีมหาอุมาเทวียังเป็นที่ประดิษฐานของพระมหาเทพและมหาเทวีองค์อื่นๆในศาสนาฮินดูอีกมาก อาทิเช่น พระพรหม พระวิษณุ พระแม่สุรสวดี และองค์พระพิฆเนศเป็นต้น สถานที่ที่สามนั่นก็คือที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพมหานคร วิทยาลัยที่เป็นแหล่งผลิตนักเรียนนักศึกษาด้านนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเชิงสะพานปิ่นเกล้าฝั่งพระนคร พระพิฆเนศนั้นถือเป็นบรมครูทางนาฏกรรมและศิลปะทั้งหลาย ทางวิทยาลัยจึงได้มีการสร้างพระพิฆเนศไว้สำหรับให้นักเรียนนักศึกษาและอาจารย์ได้กราบไหว้บูชา สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปกราบไหว้ท่านก็สามารถเดินเข้ามาในวิทยาลัยบอกพี่รปภที่เฝ้าประตูว่าต้องการมาสักการะพระพิฆเนศเขาก็จะอนุญาตให้เข้ามาได้ สำหรับพระพิฆเนศในวิทยาลัยนาฏศิลป์นี้ได้นำมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่เปิดสอน ความพิเศษขององค์พระพิฆเนศนี้นอกจากความสวยงามแล้วยังนับเป็นผลงานออกแบบของอาจารย์ศิลป์พีระศรีโดยมีนายชิ้นชื่นประสิทธิ์เป็นผู้ลงมือปั้นอีกด้วย สถานที่ที่สี่นั่นก็คือโบสถ์พราหมณ์หรือเทวสถาน โบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้าซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างตามประเพณีพระนครโบราณและใช้ประกอบพระราชพิธีทางศาสนาพราหมณ์ในเขตพระนคร เช่น พิธีโล้ชิงช้า พิธีตียำปวาย สถาปัตยกรรมเป็นแบบก่ออิฐถือปูนที่ประกอบไปด้วยโบสถ์สามหลัง ประดิษฐานเทวรูปพระอิศวร ประทับยืนและประทับนั่ง พระอุมาเทวี พระพรหม พระมหาวิฆเนศวร พระนารายณ์ รวมไปถึงรูปปั้นโคนนที โบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า สถานที่สำคัญที่บ่งบอกการมีอยู่อย่างยาวนานของศาสนาพราหมณ์ในประเทศไทย สร้างขึ้นก่อนเสาชิงช้าสองปี ข้อแนะนำคือเริ่มจากการนมัสการพระพิฆเนศก่อนเทพองค์อื่นๆ และควรอ่านข้อปฏิบัติก่อนเข้าสักการะอย่างเข้มงวด สำหรับเทวสถานพระพิฆเนศนั้น ภายในมีเทวรูปของพระพิฆเนศอยู่ห้าองค์ด้วยกัน ทำด้วยหินแกรนิตหนึ่งองค์ หินทรายหนึ่งองค์ หินเขียวสององค์ และทำด้วยสำริดอีกหนึ่งองค์ สถานที่ที่ห้า ไหว้พระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยที่ศาลหลักเมืองพระประแดง สมุทรปราการ เริ่มจากการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือสมุทรปราการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ตรงกับสมัยรัชกาลที่สอง โดยมีการฝังอาถรรพ์เสาหลักเมืองไว้ตอนเริ่มแรกของการสร้างเมือง เมื่อการก่อสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์แล้วเสร็จ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง โปรดเกล้าให้สมิงทองมาซึ่งเป็นบุตรของพระยาเจ๋งมาครองเมืองนี้ หลังจากสมิงทองมาปกครองเมืองได้ไม่นาน มีการสร้างศาลหลักเมืองขึ้น ณ ตรงที่ฝังอาถรรพ์ปักหลักเมือง ตามโบราณราชประเพณี มีลักษณะเป็นศาลเจ้าแบบจีนที่ผสมผสานความเป็นไทยและมอญได้อย่างลงตัว และได้นำองค์พระพิฆเนศเนื้อหินโบราณขนาดใหญ่ มีความสวยงามแบบเรียบง่าย ไม่มีลวดลายใดๆมาตั้งเป็นประธาน ทับซ้อน จัดฝังอาถรรพ์เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้ปกปักรักษาเมือง มีการสันนิษฐานว่าที่ยอดเสาหลักเมืองเป็นองค์พระพิฆเนศอาจจะมาจากการระลึกถึงบิดาที่ชื่อว่าเจ๋ง เนื่องจากคำว่าเจ๋งแปลว่าช้าง ศาลหลักเมืองแห่งนี้มีความแปลกคือเสาหลักเมืองจะอยู่ใต้ดิน ไม่ตั้งอยู่บนดินเหมือนเสาหลักเมืองโดยทั่วไป และมีองค์พระพิฆเนศอยู่ด้านบนหัวเสา จะเห็นได้ว่าสถานที่สักการะบูชาพระพิฆเนศที่มูมูชาแนลเลือกมานำเสนอในคลิปนี้ ก็จะมุ่งเน้นไปที่องค์พระพิฆเนศที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ในมุมมองการนำเสนอของทางช่องเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมีสถานที่อีกมากที่ท่านสามารถไปกราบสักการะกันได้ และสุดท้ายนี้หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้รวบรวมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อย่าลืมนะคะ มูกันอย่างมีสติ คำขอพรใดๆจะสมหวังก็ต่อเมื่อเราคิดดีทำดี ตั้งอยู่ในศีลในธรรม สวัสดีค่ะ